จอกไอ้เหี้ย
เพื่อนมึงช่วยเพื่อนมึงช่วยเพื่อน
เพื่อน
โอ้ยกูตกไอ้เหี้ย
ไม่เว้นแก๊งมากไอ้สัตว์มึงเว้นแก๊งมาก
แล้วมันขึ้นแล้ว มันขึ้นไปที่ซ่อมรถแลนเรา มันขึ้นไปที่ซ่อมรถแลนเรา
ตั้งตั้งตั้งเห็นบีเอ็มกูไหม
มึงเจอนะด็อปหน้ามึงเจอนะ
ไอไอไอจอร์ดมาหน้าเหมือนเดิมจอร์ด
หน้าร้านตัดผมนะตอนนี้
เห็นเห็นแท็กบิงไหมโซนแท็กบิงคือเราเราลงนะโอเคปะ
มันหรือเราวะ
มัน
เพื่อนนะรถติดชมพูน่ารักน่ารักเนี่ย
สายหวานนะพี่
มันไล่กูนะ
โคเล็กแยกโคเล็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 ก รองเท้าอ่ะด็อก
หลังซ้ายมือซ้ายมือเพื่อนซ้ายมือ
เฮ้ยมันมันมันชนมันชนซ้ายมันชนซ้ายมันชนซ้าย
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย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 มาทันเป้าพี่สาม
หันหัวมาหันหัวมาหันหัวมา
เฮ้ยช้าช้าหน่อยนะเว้ย
เฮ้ยรอรอพี่สามรอพี่สาม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
พี่สามอยู่เส้น
ด็อปเราหาที่จะซ่อมมันแล้วด็อป
เรานัวไปเรา
มานะมันมานะมันมานะมันจนมันจน
ลุงม็อบผมเล่นแบบเดิมนะลุงม็อบ
เออเออ
ขวานี้ได้นะเออหาที่ซ่อม มีกล่องมามีกล่องมา
ไม่มีมึงลงมึงขับเลยมึงขับเลย
เรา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 ดึงออก
อุ้ย ฮิโบฮิโบ โบโบโบล็อกกัน
รับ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 
เฮ้ยล็อกก่อนล็อกก่อนโบเปรเดี๋ยวมึงหาทางนี้ขึ้นรถเองนะเดี๋ยวกูกลับไปไฟ
ดับกดวายด็อปไอ้ด็อป
โบโบโบเล่นไหนโบ
เออเออเออกูเล่นกูเล่นไปเลย ไปเลย
โบโบโบขึ้นรถได้โบ โบโบไปรถเลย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 เพื่อน
ไปไปไปเพื่อนเพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้วเอาเลย
มึงเอารถให้ได้ ชิวเพื่อนชิวชิวชิว
ชิวไปเล่นไปเล่นไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน
ชิวชิวชิว
กูใต้กูจะรู้ว่ามันจะไปเลี้ยวขวาไง
โอเคโอเค
ไปละบอกไม่ได้
จอกไอ้เหี้ย
ยิงไม่ออกว่ะ เฮ้ยยิงไม่ออกว่ะ ช่วยเพื่อนมึงช่วยเพื่อนมึงช่วยเพื่อน
ตาเป็นยี่อะไร ไม่ตายเนี่ยมึงอยู่ไหน
โอ้ยกูตกไอ้เหี้ย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถพี่ไทเออร์ขึ้นรถ
กูไปไหนวะ กูไปไหนวะ
รถมา
ไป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 
กูบอกว่าอย่าหนีกูอุ้มบนรถอุ้มบนรถอุ้มบนรถ
ไปไหนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโบ้ไอ้เหี้ยหมาสัตว์ไอ้หมา
ไหนหมาวัดไอ้เหี้ย
เหี้ยนามสกุลซิกซิกแต่ทิ้งแก๊งไอ้สัตว์ขยะ
มึงเอาดิมึงเอาเชี่ยหมาดิมึงเอาเชี่ยหมาเชี่ยนี่ดิ
ไปไหน
มึงจะไป
โบลุดโบลุดเอาออกไปออกไป
เป็นเหี้ยอะไรกากไอ้กากพี่ไม่ไหนกาก
ไอ้เชี่ยนี่บ้าที่เกาะของแก๊งอ่ะใช่ป่ะใช่เชี่ยนี่ป่ะหายสัตว์ไอ้เชี่ยนี่ป่ะที่แหวนน่ะแหวนแก๊งป่ะไอ้สัตว์มึงแหวนแก๊งมากไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้โง่ไอ้ควาย
เดี๋ยวกูสุดเดี๋ยวกูเอาสุด
ใครมีรถใครมีรถบ้าง
กูล็อกแล้วด้วยเข็มขัดอ่ะ เหี้ยล็อกไม่อยู่ได้ไงวะ
เฮ้ยเอาปืนเอาปืนมา
ดูจุดจากศพยังไงแล้ว
กูล็อกรถแล้วแม่งเป็นเหี้ยอะไรคนเนี้ย
ศพแล้วก่อนเทียกลับไปดูจัดกักศพแล้วก่อนเทีย
เฮ้ยแลมโบมันอยู่ข้างหลังแลมโบมันอยู่ข้างหลังเฮ้ย
แลมโบกูล็อกครับ
โอเคโอเคโฟโฟแลมโบมันล็อกปะแลมโบโฟไม่ได้โฟไม่ได้โฟโฟไหนโฟไหนล็อกเลยโฟโฟโฟเอาทิ้งเลยโฟ
มันล็อกใช่ป่ะมันล็อกใช่ป่ะ
ล็อกล็อก
ล็อกดิโง่
ล็อก
เออทำไมอ่ะ
รถมันสี่สิบสล็อตเต็มแล้ว
มีรถไปก็ไปกับ
ก็ของแก๊งคืออะไรของมัน ยิงแก๊งคืออะไรครับ
ไอ้เหี้ยหมาโบอยู่ไหนตัดมึงเอาดังๆไอ้หมาโบกูบอกให้มึง
ลูกกูได้ไง
หมามึงเอา
อ่ารู้จักกูด้วย
กูกันไอ้สัตว์
อ่า อ่า อ่า
ไอ้สัตว์
อ่าเดี๋ยวมึงโดนเปรียวยาวอ่า
สบ้าไอ้เหี้ย
อ่า
เดี๋ยวขึ้นมาดิเดี๋ยวขึ้น
มันใจมากเอาพวกมึงไอ้สัตว์
อ่ามั่นใจดิ
เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาดิ
เดี๋ยวต่อเลย
เดี๋ยวขึ้นมาดิ
ไอ้เหี้ยไอ้หมาไอ้
ไอ้การเอาศพไปไอ้การไอ้การศพไปน้องไอ้การเอาศพไป
เป็นไร
หมาโบควาย
มามา
ไอพี่พี่เฉียวไปพี่เฉียวไปเออไปเอาไปพี่เฉียวไป
ไปเอาศพมา
เป็นไรข้างอะไรอ่ะ
แกงยังกากไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยเลยสัตว์
เดี๋ยวไปเอาศพมา
การพี่การไปพี่พี่เฉียวขึ้นเอาศพไปดิเอาศพไปเลยเหี้ยไม่มีเหี้ยหรอกกระจอกไอ้สัตว์
เดี๋ยวไปเอาถุงห่อมาถุงห่ออยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเก่งแค่กดเคซิลอ่ะเป็นเหี้ยควายมีแต่ปากไอ้เหี้ย
มาแป๊บนึงโชมีโชมีให้เอาไหม
แบบนี้นี่เอง
ไม่ไม่
ไม่เคยเล่นโลหมานะครับที่นี่ รู้ได้ไงก่อน
อยู่ที่รถอยู่ที่รถ
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวเอาของเจนายก็ได้
โอเค
ถ้าเคลียร์กันยาว
เฮ้ยฟังนะผม
อ่ารับสภาพนะกูบอกเลยนะ
หมอหมอเข้ามาแล้วนะหมอมาแล้วนะ
เอา เอาหมอมึงไล่ดิหมอ ศพต่อหน้าเฮ้ย
น้อง
เหี้ยอะไร
รักเข็มขัดอะไรไหมมันร่วงเห็นไหมรักเข็มขัดแล้วผมยังร่วงเลย
ฟังนะผมได้ ผมได้โบผมได้โบมาศพปืนอยู่กับผมผมอุ้มเองใช่ไหมโอเค ได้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 
โอ้ตอนกูอยู่กับยังครับพี่ครับพี่โบห้ามพาวแล้วจ๊ะรถมึงล็อกล็อกกูล็อกครับ โง่ กูล็อกครับ
อะไรวะเป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยเป็นไรเป็นไรอ่ะ
ตกแมปว้ายไขว่หรือเปล่าดิ เฮ้ย มึงไหวหรือเปล่านี่ อ้าว ตายไหมนี่ เฮ้ย ศพหลุดมือจ้า โชคดีนะจ๊ะ ไม่ผมล็อกก่อนขึ้น ผมล็อกก่อนขึ้นผมจำได้ผมล็อกก่อนขึ้นครับ ผมจำได้ว่าผมล็อกก่อนขึ้น กูล็อกก่อนขึ้นครับ ไอ้เหี้ยกูล็อกกูล็อกก่อนขึ้น อ้าวโง่ไอ้ควาย ขับรถยังตกแมปอยู่เลยไอ้เหี้ย เพื่อนมึงรู้กูไม่รู้ว่าไงแล้วเนี่ย ตายอยู่ใต้สะพานเนี่ย สุดยอดที่สุด
มันเลยทำให้พวกกูเป็น SMD ในวันนี้เว้ย SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวกกูทำมี SMD ยังมีเพื่อนเราทุกประสบการณ์มาเป็นความไม่เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเรื่องเมื่อวานเป็นแค่อดีตเพราะนั้นแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD ไม่ SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวก